ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมภาพถ่ายของหลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระกันนะครับ ปีในการจัดสร้างเนี่ยปีพ.ศ. 2535 ครับ หลวงพ่อเปิ่นเนี่ยกำลังนั่งถือไม้เท้าอยู่ครับ เป็นภาพถ่ายเก่าครับ ภาพถ่ายแบบนี้ลูกศิษย์ของหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยนำเอาไปเลี่ยม ห้อยคอกันหมดครับ เนื่องจากว่า แคล้วคลาดดีครับ ครับภาพถ่ายของหลวงพ่อเปิ่นครับ ปี 2535 ครับ ด้านหน้าภาพครับ ครับ ด้านหน้าภาพขยายครับ หลวงพ่อเปิ่นเนี่ยกำลังนั่งถือไม้เท้าอยู่ครับ ครับด้านหน้าภาพครับ ครับ ด้านหลังภาพ ก็จะมีชีวรของหลวงพ่อเปิ่นอยู่ด้วยนะครับ และก็จะมีรอยยันอยู่ด้านหลังภาพครับ เขียนด้วยปากกาครับ แต่ว่าไม่รู้หลวงพ่อท่านใดครับ เป็นคนเขียนยันไว้ให้ครับ ครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้ครับ ถ้าชอบกันก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ